เริ่มเปิดตัว Xiaomi Mi Pad ห้า Mi Mix สี่ MIUI 13 Mi CC สิบเอ็ด เดือนสิงหาคมนี้ เริ่มเปิดตัว Xiaomi Mi Pad ห้า Mi Mix สี่ MIUI 13 Mi CC สิบเอ็ด เดือนสิงหาคมนี้ มีข้อมูลว่าทาง Xiaomi จะมีผลิตภัณฑ์ที่รอการเปิดตัวช่วงครึ่งหลังของปีนี้อีกมากเลยนะครับ อย่างเช่น MIUI 13 ล่าสุดก็ได้มีการเผยไทม์ไลน์จากแหล่งข่าวชาวจีน บนไวโบ ถึงการมาของอุปกรณ์และระบบใหม่ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ครับ โดยบล็อกเกอร์ที่ใช้ชื่อว่า Blade Panda บนไวโบระบุว่าสิ่งที่ Xiaomi จะเปิดตัวในครึ่งหลังของปีนี้ที่มีทั้ง Mi Pad ห้า Mi Mix สี่ MIUI 13 และ Mi CC สิบเอ็ด ระยะเวลาจะอยู่ในช่วงกลางหรือปลายเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้ครับ ตามรายงานก่อนหน้านี้ Mi Pad ห้า Series จะเป็นแท็บเล็ต Android รุ่นใหม่ หลังจากที่ห่างหายมานานครับ และยังมี Mi Mix สี่ ซึ่งจะเป็นสมาร์ทโฟนที่มีกล้องใต้หน้าจอแสดงผลเครื่องแรกของ Xiaomi ส่วน MIUI 13 จะเป็นซอฟต์แวร์รุ่นต่อไป และ Mi CC สิบเอ็ด จะเป็นสมาร์ทโฟนที่เน้นกล้องครับ คาดว่าอุปกรณ์ที่ทาง Xiaomi จะมีการเปิดตัวอีกอย่างน้อย สิบสาม อุปกรณ์ด้วยกันครับ ซึ่งทั้งหมดจะอยู่ภายใต้แบรนด์ Mi Redmi และ Poco ครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ